พี่น้องเกษตรกรครับ ชีวิตคนเลี้ยงกุ้งไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ กว่าจะได้ผลผลิตตัวโตๆมีคุณภาพดีๆ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินความสามารถของพี่น้องเกษตรกรไทยอย่างพวกเราที่เก่ง มีความสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ จนได้ดีมีสูตรสำเร็จในการเลี้ยงกุ้ง ให้พี่น้องเกษตรกรอื่นๆ ได้เลี้ยงตาม จนประสบความสำเร็จชีวิตดีมีสุข เพราะเลี้ยงกุ้งนี่แหละครับ และวันนี้เราก็มีตัวอย่างของเกษตรกรที่ได้นำองค์ความรู้การเลี้ยงกุ้งแบบคนจน ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง มาเล่าให้พวกเราฟังกันด้วยครับ
เดิม ผมเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะฮะในสมัยนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ทีนี้ตอนในขณะที่เราเลี้ยงกุ้งกุลาดำมันประสบปัญหาช่วงหลังนี้ หลังจากนั้นมาประสบปัญหาโรคระบาดของกุ้งกุลาดำทำให้เกษตรกรแล้วก็คนทั่วๆไปนะเลี้ยงไม่ประสบความสำเร็จมีการขาดทุน ขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะมีการนำเข้ากุ้งขาวเข้ามา แล้วให้แนะนำให้เกษตรกรเลี้ยงกันซึ่งผมก็หันไปเลี้ยงกุ้งขาวเหมือนกัน นะฮะซึ่งก็ประสบความสำเร็จพอสมควรในขณะนั้น ในการเลี้ยงกุ้งขาวช่วงแรกของผมนี่ ประสบปัญหาคืออัตราการรอดต่ำนะต่ำคือน้อยกว่า บังเอิญได้ยินว่าของหัวหน้าวสินทร์อัตราการรอดแกสูงมาก ดังนั้นผมจึงไปขอคำแนะนำแล้วก็ไปชมนะชมการเลี้ยงกุ้งของแกซึ่งก็ได้รับการแนะนำจนกระทั่งว่าปัจจุบันนี้ผมสามารถที่จะ มีอัตราการรอดจากเดิมแค่60-70% ปกติในปัจจุบันนี้ผมสามารถจะทำได้ถึง 90-100% ผมเลี้ยงกุ้งตอนนี้อยู่ประมาณ100 ไร่นะผลผลิตก็ประมาณ คือเลี้ยง2ขอบคือปีละ2ครั้ง ก็ขอบหนึ่งก็ประมาณ50 ตันนะ50 ตัน2ขอบก็ประมาณ100 ตันต่อปีครับ
จากบทเรียนการเลี้ยงกุ้งของรุ่นพี่เกษตรกรอย่างคุณวสินทร์ที่ล้มเหลวจนเกือบหมดตัว แต่ใจยังสู้ ถึงแม้จะมีเงินน้อยก็ต้องเลี้ยงแบบประหยัด แต่กลับได้ผลดี เลี้ยงมา 6 ครั้ง ได้ผลดีมาโดยตลอด ก็เป็นเพราะได้นำองค์ความรู้จากอาจารย์หลาย ๆ ท่าน มาประยุกต์ใช้ในบ่อกุ้งอย่างมีประสิทธิภาพทำให้อาชีพเพาะเลี้ยงกุ้งของคุณวสินทร์ประสบผลสำเร็จ จนเพื่อนพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งอยากทำตาม คุณวสินทร์ก็พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้พี่น้องอย่างไม่หวงวิชากันเลยล่ะครับ
ครับเริ่มแรกเลยที่ผมไปดูของหัวหน้าวศินตั้งแต่การเตรียมบ่อของท่านนะท่านจะ ใส่ปูนนะวัสดุปูนเพื่อคลุมพื้นบ่อ นี่ เดิมผมไม่เคยปฏิบัติเพราะผมก็เอาตัวนี้มาใช้นะอันที่หนึ่งก็คือวัสดุปูนที่ปูพื้นบ่ออันที่สอง ตอนลงกุ้งเล็ก ของผมเมื่อก่อนผมใช้อาหารสำเร็จรูป แต่ปัจจุบันผมไปดูของท่านหัวหน้าวศินปรากฏว่าท่านไม่ได้ใช้อาหารสำเร็จรูปท่านใช้แค่ลำละเอียด กับปลาป่นผสมให้กุ้งกินผมสองอย่างนี้ในการเตรียมบ่อผมจึงนำมาใช้ กับบ่อของผมซึ่งทำให้ปัจจุบันนี้การอัตราการรอดของผมนี่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 30% จากเดิมเมื่อนำสูตรคนจนของหัวหน้าวศินมาใช้นี่เราก็ได้ประโยชน์อยู่หลายอย่างก็หนึ่งอัตราการรอดเราเพิ่มขึ้นสองเราลดต้นทุนของเราเริ่มแรกก็คือต้นทุนการซื้อลูกกุ้ง ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเผื่อคือเผื่อในที่นี้หมายถึงว่าต้องซื้อเยอะเผื่อมันจะรอดได้น้อยลง เราไม่ต้องลงเผื่ออันที่สาม การใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเราก็สามารถจะตีน้อยลงนะไม่จำเป็นต้องตีมากขึ้นนะก็สามารถ ลดค่าไฟไปได้อีกส่วนหนึ่งปกติแล้วผมจะประมาณ เกือบ 300,000 นะต่อเดือนครับปัจจุบันนี้เหลือแค่ 250,000 สูงสุดก็คือไม่เกิน 280,000 อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราสามารถลดสารเคมีต่างๆที่ใช้ไม่ต้องใช้ยาเราเพียงแต่ใช้จุลินทรีย์นะครับก็คือปม.1 ของกรมประมง นะอันนี้ก็สามารถที่จะควบคุมโรคได้ค่าอาหารในช่วงแรกนี่เราใช้ลำกับปลาป่น ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องใช้อาหารเม็ดซึ่งราคาจะถูกกว่าเนื่องจากว่าของอาจารย์วศินหรือหัวหน้าวศินนี่แกมีบ่อพักเยอะกว่าของผมนะฮะมากกว่าดังนั้นน้ำในการเปลี่ยนถ่ายของแกจึงมีจำนวนมากกว่า ทีนี้เนื่องจากของผมมีน้ำที่จะเปลี่ยนถ่ายมีน้อยกว่าผมจึงจำเป็นจะต้องไปหาอย่างอื่นมาทดแทนในที่ก็หมายถึงการใช้จุลินทรีย์ปม.1 ของกรมประมงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากปกติคือเดิมเนี่ยเราจะใช้อยู่แค่ไร่ละ1ถังถัง200 ลิตรแต่ปัจจุบันนี้ผมจะเพิ่มเป็น 8 ถังนะเป็น8ถังเป็น8ถังหรือว่าใส่ประมาณ ถังครึ่งต่อ1ไร่คือจะเพิ่มมากกว่าเพราะว่ามันจะช่วยไปบำบัดน้ำ ได้ดีเนื่องจากเราถ่ายน้ำได้น้อยกว่าน้ำตอนนี้เราจะเก็บ คือเราถ่ายไปเรามา ใส่เข้าไปในบ่อพัก แล้วในบ่อพักเราก็มีการเลี้ยงปลานะเพื่อกินเศษอาหารที่เหลือจากการที่เราถ่ายน้ำเข้าไปดังนั้นการน้ำด้านนอกนี่เราจึงไม่จำเป็นต้องสูบมามาก เหมือนเมื่อก่อนนะมันก็เป็นการหมุนเวียนน้ำภายในของเราเองมันก็จะประหยัดค่าไฟเพิ่มขึ้นอีกเพราะเราไม่ต้องสูบน้ำมากไป
พี่น้องครับ การเลี้ยงกุ้งในที่ต่างๆ นั้นก็จะมีแนวทางในการเลี้ยงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันทั้งสภาพแวดล้อม ปัจจัยอื่นๆ จึงต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ของเราเองนะครับ ซึ่งการเลี้ยงกุ้งขาวแบบคนจนต้องเตรียมการทุกอย่างให้ดีที่สุด พร้อมที่สุด แต่เป็นการลงทุนที่น้อย เพราะลงทุนเฉพาะที่จำเป็น เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับ อย่างเช่นการเตรียมน้ำด้วยวิธีใช้น้ำตื้นเพียง 50-60 เซนติเมตร และปล่อยกุ้งปริมาณน้อย เพื่อให้กุ้งโตเร็ว และปล่อยกุ้งลงเลี้ยงทีละบ่อ หากปล่อยกุ้งลงบ่อที่ 1 ผ่าน ถึงจะปล่อยลงบ่อที่ 2 และ 3 ต่อไปครับ ซึ่งการปล่อยกุ้งทีละบ่อจะไม่ทำให้เกิดน้ำเสียพร้อมกัน เพราะปลาสามารถบำบัดน้ำได้ทัน ถือเป็นการบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีธรรมชาติเลยนะครับ และอย่าลืมใช้จุลินทรีย์ปม.1 ในการควบคุมเชื้อก่อโรค ซึ่งมีทั้งหมด 6 สูตรด้วยกันคือ สูตร 1 การเตรียมบ่อ สูตร 2 การเตรียมน้ำหมักจุลินทรีย์ก่อนปล่อยกุ้ง สูตร 3 การเตรียมน้ำหมักจุลินทรีย์หลังปล่อยกุ้งแล้ว สูตร 4 อาหารหมัก สูตร 5 น้ำปลาหมัก สูตร 6 น้ำหมักสับปะรด และเน้นธรรมชาติบำบัดด้วยการสร้างอาหารธรรมชาติ ใช้ระบบน้ำหมุนเวียนในการเลี้ยง โดยน้ำที่ออกจากบ่อเลี้ยงจะไหลลงสู่บ่อพักที่มีปลานิลช่วยบำบัดน้ำก่อนที่จะหมุนเวียนน้ำกลับมาเติมในบ่อกุ้งนั่นเองครับ
คือปัจจุบันนี้นะครับ การเลี้ยงกุ้งในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลายรูปแบบหลายสูตรนะครับ สำหรับ คนเลี้ยงบางคนที่เลี้ยงไปแล้วเนี่ยจากที่เลี้ยงเดิมๆใช่ไหมครับอาจจะมีปัญหาก็ พยายามไปดูงาน หลายๆที่นะครับในฟาร์มที่ ประสบความสำเร็จอย่างแพร่หลายก็คือสูตรคนจนของอาจารย์วศินเนี่ยนะครับ ทางด้านเกษตรกรในพื้นที่หลายๆรายก็พยายามก็ได้ไปดูนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจารย์วศินแกประสบความสำเร็จมา ติดต่อกันหลายปีหลายรอบนะครับ 6-7 ปีนี่ได้มาตลอดปัจจัยพื้นฐาน แต่ที่คุณภาพ น้ำคุณภาพดิน ลักษณะแผนผังของฟาร์มเนี่ยมันต่างกันเราคงลอกมาทั้งหมดไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมีการนำมาดัดแปลงมาใช้ให้เหมาะสมกับบ่อเลี้ยงของเรานะครับเพื่อแก้ปัญหาที่มันเกิดในบ่อของเราหรือว่าเอาวิธีการที่สามารถลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมาเติมเต็มพื้นฐานของเราที่เนื่องจากว่าเราเลี้ยงเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เลี้ยงได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าแผนผังระบบเราเนี่ยก็คือ โอเคอยู่เพียงแต่ว่าเราเอาความรู้ใหม่ๆเนี่ย มาเพิ่ม มาปรับ ให้ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อทำให้ผลผลิตเราเนี่ย ได้เหมือนเดิมหรือว่าได้ดีขึ้นเราเองนะครับที่อยู่ในพื้นที่ก็คือศูนย์วิจัย และพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งปัตตานีนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ของกรมประมงเนี่ย ก็มีบทบาท หน้าที่หลายอย่างมีการผลิต จุลินทรีย์ปม.1นะครับสูตรน้ำเสริมจากสูตรผงที่เราได้จากส่วนกลางงานบริการที่สำคัญเลยตอนนี้นะครับที่เป็นหลักเลยก็คือการบริการตรวจวิเคราะห์โรค กับตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำเกษตรกรก็จะมีการส่งน้ำ ส่งดิน ส่งกุ้ง มาให้เราตรวจ ตลอด ทุกสัปดาห์เป็นการ เตรียมเป็นการเฝ้าระวัง เฝ้าระวังสถานการณ์ของโรค ในบ่อเลี้ยงตัวเองถ้ามีปัญหาเรื่องวิชาการอะไรแล้วเนี่ยเราก็ให้คำปรึกษาเรื่องวิชาการด้วยนะครับ ก็เราพยายาม จะให้การบริการให้เกิดให้ดีที่สุดให้คนเลี้ยงกุ้งนี่มีความพึงพอใจสูงสุดและก็ต้องได้ผลดีหมายถึงว่าเกษตรกรเลี้ยงกุ้งได้กำไร และก็ อาชีพเลี้ยงกุ้งเป็นอาชีพที่ยั่งยืน ควบคู่กับเราที่เราให้บริการเขาตลอดไปครับ
การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการเลี้ยงกุ้งนั้น ก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีองค์ความรู้ ความเข้าใจเพื่อแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในการเลี้ยงกุ้ง ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกอย่างสบายๆเลยนะครับ